ทุกครั้งที่พี่นุชกินฝรั่งนะคะ จะมีประโยคประโยคนึงที่แม่พี่นุชดุพี่นุชตอนเด็กๆว่า เป็นไข้แล้วยังกินฝรั่ง อยากตายคาปากหรือไง เป็นไข้แล้วกินฝรั่ง มันตายคาปากจริงๆหรอ เดี๋ยวคลิปนี้เราไปหาคำตอบกันค่ะ
ถ้าใครเกิดในยุค 90 หรือยุค 80 หรือย้อนหลังออกไปเนี่ย จะเคยได้ยินว่าอย่ากินฝรั่งตอนที่เป็นไข้ พี่นุชเนี่ยนะ ทุกครั้งที่กินฝรั่งนะคะ ในตอนที่โตขึ้นมาแล้วนะ จะมีคำพูดคำพูดหนึ่งของแม่พี่นุชแว่วเข้ามาในหูเลยว่า เป็นไข้กินฝรั่งได้ยังไง อยากตายคาปากหรือไง นี่คือคำพูดของแม่พี่นุชที่ดุพี่นุชตอนที่พี่นุชยังเด็ก ในวันนั้นเนี่ยค่ะ พี่นุชอายุน่าจะไม่ถึง 10 ขวบหรอก ตอนนั้นอะเป็นไข้ ก็ไม่ได้ถึงกับนอนซมอะไรล่อแร่หรอกนะคะ ก็คือเป็นไข้หวัดธรรมดานี่แหละ ตัวร้อนปวดหัว แล้ววันนั้นไม่ได้ไปโรงเรียน ก็พอกินข้าวกินปลาอะไรเรียบร้อยแล้วพักผ่อนเรียบร้อยแล้ว ก็เดินลงไปในสวนหน้าบ้านของตัวเอง บ้านพี่นุชเนี่ยอยู่ติดริมน้ำน่าน แล้วบ้านพี่นุชเนี่ยนะคะ เป็นบ้านนอกชนบทที่มีต้นไม้เยอะแยะ มีไม้ผลเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นขนุน มะพร้าว มะม่วง และที่สำคัญก็คือไอ้เจ้าตัวปัญหานี้คือต้นฝรั่ง วันนั้นน่ะพี่นุชเดินเลาะผ่านต้นมะม่วง ผ่านต้นขนุน ผ่านต้นมะพร้าวไป แล้วก็ไปปีนเอาต้นฝรั่งที่มันกำลังมีลูกสุกแล้วด้วย กำลังน่ากินเลย จริงๆไม่ได้ปีนหรอก เข้าไปก็ไปเขย่งเขย่งแล้วก็เก็บฝรั่งมา กำลังกัดฝรั่งแล้วก็เคี้ยวยังไม่ทันได้กลืน เสียงแม่พี่นุชนะตวาดแวดมาผ่านต้นมะม่วง ผ่านต้นมะพร้าว ผ่านเข้ามาในสวนจนถึงต้นฝรั่ง ได้ยินมาเลยบอกว่า เป็นไข้กินฝรั่งได้ยังไง อยากตายคาปากหรือไง โอ้โห ซ้ำเสียงแบบนี้เลย พี่นุชอึ้งกึกแบบนี้เลยนะ ไม่กล้ากลืน เคี้ยวอยู่ในปาก รีบคายออกมากลัวตาย กลัวว่ากินฝรั่งอยู่ยังไม่ทันได้กลืน พอกลืนเข้าไปแล้วแบบตายพอดีอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้น หลังจากวันนั้นทุกครั้งที่พี่นุชเป็นไข้พี่นุชก็จะไม่กินฝรั่งอีกเลย ถึงแม้ว่าจะมีคำถามอยู่ในใจตลอดว่า เอ๊ะ มันใช่เหรอ มันเกี่ยวกันเนาะ เกี่ยวอะไรกับฝรั่งเนี่ย มันไม่น่าใช่นะ อะไรประมาณเนี้ย แต่ก็ไม่เคยถามแม่ และแม่ก็ไม่เคยบอกเหตุผล เพราะว่าคนแก่สมัยก่อนเนี่ย เขาไม่ได้มีเหตุผลมาให้เราหรอก เขารู้ เขาเรียนรู้มาจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายอีกทีหนึ่งที่ถ่ายทอดกันมา จนพี่นุชโตขึ้น นะคะ พี่นุชก็ไม่เคยที่จะไปหาเหตุและผลว่า เอ๊ะ ทำไมตอนเป็นไข้แม่ถึงบอกว่าไม่ให้กินฝรั่ง เอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวเราไปถามพี่ Google พร้อมกันดีกว่า ว่าทำไมตอนเป็นไข้ถึงไม่ให้กินฝรั่ง พี่นุชเนี่ยก็เข้าไปดูในเว็บหนึ่งนะ เขาบอกว่าเป็นไข้ห้ามกินฝรั่งจริงเหรอ คือเขาบอกว่าฝรั่งเป็นผลไม้ที่มีวิตามินสูงก็จริง แต่ฝรั่งก็มีโพแทสเซียมค่อนข้างมากเช่นกัน ดังนั้นหากเป็นไข้ก็ไม่ควรที่จะกินฝรั่งในจำนวนที่เยอะ เช่นมากกว่า 2 กิโลกรัมนี่มันก็เยอะมากเกินไป มันจะทำให้โพแทสเซียมในฝรั่งเนี่ยมันเข้าสู่ร่างกายของเรามากเกินไป และมันจะทำให้อาการไข้เนี่ยแย่ลง โดยเฉพาะเด็กที่อายุต่ำกว่า 7 ขวบ ซึ่งตอนนั้นอ่ะพี่นุชยังไม่ถึง 10 ขวบเลย แม่ก็เลยแบบโอ้โหสติ๊กมากเลยห้ามกินนะ ในนี้เขาก็บอกอีกว่าเด็กที่อายุต่ำกว่า 7 ขวบเนี่ยอาจจะทำให้ไข้ขึ้นสูงแล้วก็เกิดอาการชักได้ แต่เด็กที่โตแล้วแล้วก็เป็นผู้ใหญ่เนี่ยที่มีร่างกายแข็งแรงแล้วเนี่ยโพแทสเซียมตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้ทำปฏิกิริยาอะไรกับร่างกายมากนะ คือมีความแข็งแรงในร่างกายอยู่แล้วไง ดังนั้นเนี่ยเด็กรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ สมัยใหม่นะคะ เป็นไข้แล้วก็กินฝรั่งได้ ไม่ได้เกิดอาการอะไรที่ร่างกายฟ้องออกมาว่าฉันไม่ได้แน่เลย ฉันจะต้องตายคาปากแน่เลยนะคะ วันเวลาผ่านไปเทคโนโลยีก็พัฒนาเพิ่มขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่พี่นุชก็ยังคงเชื่อว่าภูมิปัญญาที่คนสมัยก่อนถ่ายทอดมาให้กับคนรุ่นหลังๆเนี่ยค่ะ ยังถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในการเรียนรู้แล้วก็ทำตามบ้างในบางเรื่องนะคะแต่ถามตัวพี่นุชเองว่าพี่นุชถ่ายทอดเรื่องนี้ให้กับลูกไหมว่าเป็นไข้แล้วห้ามกินฝรั่ง พี่นุชก็ไม่ได้ถ่ายทอดออกไปนะคะ เอาเป็นว่าเราก็รู้กันแล้วเนาะว่าฝรั่งกินได้ตอนเป็นไข้แต่ก็อย่าให้เยอะเกิน แต่ถ้าเป็นเด็กเล็กๆอ่ะก็ไม่ควรที่จะให้กิน โตขึ้นมาหน่อยก็กินได้ตามปกติเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่เล่าสู่กันฟังนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ